กฎหมายจราจรใหม่ล่าสุดค่ะ รถที่ไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลาย มีโทษปรับถึง 4,000 บาทเลย 5 แอปพลิเคชันที่ใช้จับเรดาร์ฝน เหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้ โดรนช่วยเพิ่มผลผลิตทุ่งกุลาได้จริง ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ข่าวเกษตรเทคโนโลยีที่น่าสนใจเหล่านี้ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังกันค่ะ สายเมาแล้วขับ ชอบขับรถเร็ว ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายมีหนาวค่ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยกฎจราจรเขาออกมาใหม่ มีโทษปรับถึง 100,000 บาท จะมีกฎอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ข้อหาเมาแล้วขับ หากทำผิดครั้งแรก มีโทษจำคุก 1 ปี ปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่หากทำผิดซ้ำภายในระยะเวลา 2 ปี จำคุก 2 ปี ปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ข้อหาต่อมาคือ ขับรถเร็ว ขับรถฝ่าไฟแดง ไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลาย มีโทษปรับไม่เกิน 4,000 บาท ไม่สวมหมวกกันน็อก ไม่รัดเข็มขัดนิรภัย และขับรถย้อนศร มีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท และมีโทษเพิ่มสำหรับผู้ที่ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะ ข่าวต่อมาค่ะ เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน 5 แอปพลิเคชันเพื่อจับเรดาร์ฝน ซึ่งเข้ากับสถานการณ์ในช่วงนี้มากๆเลยค่ะ ที่ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมในหลายพื้นที่นะคะ ใครนะคะที่อยากจะพยากรณ์อากาศมีแอปพวกนี้ไว้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องได้เลยค่ะ โดยรับรองทั้งระบบ Android และระบบ iOS ค่ะ เพียง search ชื่อแอปพลิเคชันเหล่านี้นะคะ ในโทรศัพท์ของคุณนะคะ ใน Google Play Store หรือ App Store นะคะ แล้วกดดาวน์โหลดก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ อีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจค่ะ โดรนช่วยเพิ่มผลผลิตทุ่งกุลาจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานเศรษฐกิจจังหวัดขอนแก่นค่ะ ได้สำรวจกลุ่มเกษตรกรที่ใช้โดรนในการผลิตข้าวหอมมะลิ ทุ่งกุลาร้องไห้ GI จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งมีเกษตรกรทั้งหมด 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือกลุ่มที่ใช้โดรนในการผลิตและกลุ่มที่ไม่ใช้โดรนในการผลิตค่ะ พบว่าการใช้โดรนเพื่อนำมาฉีดพ่นสารเคมี ปุ๋ยน้ำและฮอร์โมนทำให้ผลผลิตดี ลดการใช้สารเคมี และยังช่วยลดระยะเวลาในการผลิตได้อีกด้วย เกษตรกรที่ใช้โดรนได้ผลผลิตมากกว่าเกษตรกรที่ไม่ใช้โดรนร้อยละ 15 ต่อไร่เลยค่ะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าเทคโนโลยีโดรนเนี่ยค่ะ สามารถช่วยเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน ลดระยะเวลาในการทำงาน และแก้ไขปัญหาแรงงานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ